สวัสดีกันด้วยนะครับก็กลับมาอยู่ผมชายหนุ่มผู้หลงใหลในโอแมงโก้และนี่ก็คือรายการที่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีชื่อครับ ความตื่นเต้นในวัยเด็กของผมอย่างหนึ่งเนี่ยมันคือการดูสารคดีครับจำได้ว่าแต่ก่อนช่องไทย PBS ป่ะวะมันจะมีรายการชื่อท่องโลกกว้างหรืออะไรสักอย่างด้วยอะตอนนี้ก็น่าจะยังมีอยู่เนาะซึ่งผมจะชอบมากเลยเวลามันเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับการสำรวจใต้ทะเลหรือเกี่ยวกับอวกาศ และแน่นอนว่าความตื่นเต้นแบบนั้นมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งตอนที่ผมได้ทำข้อมูลของคลิปนี้ใช่แล้วครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโลกใต้พิภพ แต่เป็นโลกใต้พิภพในเกมโซเคียวนะ ทว่าก่อนอื่นเนี่ยก็คงต้องขอโปรโมทนิยายตัวเองก่อนครับยังไงก็ขอฝากอีกแล้วนะสำหรับซไวน์จังตอนที่10ก็เป็นอีกตอนที่มั่วๆซั่วๆดีครับยังไงก็ฝากเข้าไปอ่านกันด้วยนะผมวาดรูปฉลองครบ10ตอนไว้ด้วยล่ะแต่ว่ามันดูแปลกๆไปหมดเลยอะยังไงก็ขอขอบคุณที่เข้าไปอ่านกันนะครับ เริ่มมาเนี่ยก็ต้องเกริ่นก่อนครับว่าข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยผมอิงมาจากวิกิอังกฤษค่อนข้างเยอะนะถ้ามันดูมั่วซั่วยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะผมเองก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ จิเทหรือโลกใต้พิภพเป็นสถานที่ที่อยู่ภายใต้พื้นผิวของเกนโซเคียว ประกอบไปด้วยพื้นที่มากมายหลายระดับชั้นที่ลึกลงไปยังใต้พิภพแถมยังถูกบอกด้วยว่ามันเป็นเหมือนอีกโลกที่ถูกแยกออกจากเกนโซเคียว โลกใต้พิภพถูกกล่าวถึงครั้งแรกตั้งแต่ในหนังสือโทโฮกุมอนจิกิ ตามข้อมูลของป่าไผ่หลงทางได้มีการพูดถึงการค้นพบโลกใต้ดินของพวกโยไคที่อยู่ภายใต้รากของต้นไผ่ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่านี่เนี่ยเป็นการบอกถึงที่ตั้งของทางที่เอาไว้ใช้ในการเข้าโลกใต้พิภพหรือเปล่าเพราะดูทรงแล้วเป็นไปได้ว่าน่าจะมีหลายทางเข้า แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยมันคือการบอกเป็นนัยๆครับว่าในอนาคตจะต้องมีโทโฮซักผ้าที่เป็นทีมเกี่ยวกับโลกใต้ดินแน่ๆเพราะหนังสือตัวนี้เนี่ยมันวางขายก่อนตัวเกมภาค11ครับ เท่าที่ผมพยายามหามาในเนื้อเรื่องของภาค 17.5 เนี่ยมันจะมีการพูดถึงทางเข้าของโลกใต้พิภพด้วยครับ แต่มันน่าจะไม่ใช่ทางเดียวกันกับทางเข้าในเนื้อเรื่องของภาค 11 เพราะมาริสะเนี่ยบอกว่านางเพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรก สถานที่ตัวนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ป่าเวทมนต์และชื่อของมันเนี่ยก็คือถ้ำสายรุ้งแห่งวิญญาณพิภพ เป็นถ้ำที่มีการล่ำลือกันว่ามันเชื่อมต่อไปถึงอดีตนรกได้ซึ่งมันก็ไปถึงได้จริงๆครับ โดยลักษณะนั้นจะเป็นถ้ำที่ใหญ่และเปียกแฉะ ซึ่งที่ต้องเข้าผ่านทางนี้ก็เพราะว่ามันเป็นถ้ำเพียงแห่งเดียวที่ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำสีดำในเหตุวิปลาสของภาค 17.5 และชื่อของถ้ำแห่งนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการในถึงตัวเกมภาค 18 ด้วยครับ โอเคต่อจากนี้เนี่ยผมจะขอไล่สถานที่ตามเนื้อเรื่องในภาค 11 หน่อยนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ในภาคนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่โลกใต้พิภพไง ฉะนั้นก็มาต่อกันอีกที่ที่น่าจะเป็นส่วนของทางเข้าเหมือนกันแต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่ามันตั้งอยู่ที่ไหน โพรงอากาศมายาหรือเกนโซคาสนะ มันเป็นถ้ำมืดๆที่เปียกแฉะแล้วก็มีลมแรงพัดผ่านซึ่งในตัวเกมภาค 11 เนี่ยเราก็จะได้เจอคิสึเมะกับยามาเมะในที่แห่งนี้เนี่ยแหละครับ พอผ่านโพรงอากาศมายามาได้ก็จะเป็นเส้นทางลึกแห่งขุมนรก มันเป็นถ้ำมืดๆที่ทอดยาวลึกลงมาต่อจากโพรงอากาศมายาและมันก็เป็นสถานที่ตั้งของสะพานที่จะใช้ข้ามไปยังส่วนหนึ่งของอดีตนรกอย่างเมืองหลวงเก่า แต่ก่อนที่จะข้ามไปได้เนี่ยเราก็จะต้องเจอกับโยไคขี้ฉาอย่างมิซึฮาชิพาซี่ก่อนครับ ซึ่งพาซี่เนี่ยได้เคยบรรยายเอาไว้ด้วยว่าพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนตึกราฟ้ากลับหัว เมืองหลวงเก่าหรือกิวโต เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่อยู่ในอดีตนรก บ้านเรือนในที่แห่งนี้เนี่ยจะมีลักษณะแบบญี่ปุ่นโบราณ จะมีโคมไฟแขวนเอาไว้ตามข้างทางของถนน และแม้ว่าจะอยู่ในโลกใต้พิภพ แต่เมืองหลวงเก่าเนี่ยก็ยังคงมีหิมะตกมาถึงได้ แน่นอนว่าประชากรส่วนใหญ่ในเมืองหลวงเก่าเนี่ยก็คือพวกยักษ์ครับ ซึ่งพวกยักษ์ได้อพยพมาอยู่ในที่แห่งนี้เมื่อนานมาแล้ว โดยได้รับการอนุญาตจากท่านยมบาล ภายหลังจากที่นรกได้ทำการย้ายไปยังฮิกัน เนื่องจากประชากรคนบาปเริ่มเยอะ พวกยักษ์ก็ยังคงได้สิทธิ์ให้อยู่ในพื้นที่ส่วนนี้มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในยักษ์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอย่างโฮชิคุมะยูกิก็อยู่อาศัยในพื้นที่ส่วนนี้ด้วยครับ เรียกได้ว่าเราเนี่ยสามารถเห็นนางตามวงเหล้าข้างถนนได้ง่ายๆเลยล่ะ อันนี้เนี่ยขอเอามาแทรกหน่อยนึงแล้วกันครับ น้ำพุร้อนแห่งอดีตนรก สถานที่แห่งนี้เนี่ยมีโผล่มาในตัวเกมภาค 17.5 แล้วก็มังงะภาคมิโยอิ ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่น่าจะอยู่ที่ไหนสักที่ในเมืองหลวงเก่านี่แหละครับ ตามที่ยูกิได้พูดไว้บวกกับเนื้อเรื่องในมังงะภาคมิโยอิ น้ำพุร้อนแห่งอดีตนรกนั้นเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพวกวิญญาณอาฆาต ซึ่งวิญญาณอาฆาตเหล่านี้ก็เป็นต้นกำเนิดของกลิ่นเหม็นๆที่มาริสะได้สูดดมในภาค 17.5 แล้วเข้าใจว่ามันคือกลิ่นของกำมะถัน ก่อนที่ยูกิจะได้บอกกับมาริสะว่ากำมะถันน่ะมันไม่มีกลิ่นหรอกนะ คือผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ แต่เหมือนว่ากลิ่นกำมะถันที่เราพูดกันเนี่ยมันไม่ใช่กลิ่นของกำมะถันโดยตรงครับ แต่มันเป็นกลิ่นที่เกิดขึ้นเมื่อกำมะถันเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับธาตุอื่น เช่นซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากกำมะถันไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจน หรือไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยก็เกิดจากกำมะถันไปทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนเป็นต้น แหมตูก็ไม่เก่งเคมีซะด้วย ต้องมาอธิบายเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย นอกจากนี้น้ำพุร้อนแห่งอดีตนรกเนี่ยจะมีของฝากด้วยครับ ซึ่งก็คือถุงแร่น้ำพุร้อน ผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะ ก็คือมันเป็นผงแร่ที่อยู่ในน้ำพุร้อนเนี่ยแหละครับ หลายคนน่าจะรู้จักกันเนาะ คือเวลาแช่น้ำร้อนในอ่างที่บ้าน แล้วเทผงอันนี้ลงไปในอ่างเนี่ย มันก็จะได้ฟีลเหมือนได้แช่น้ำร้อนในออนเซ็นประมาณนั้นครับ แล้วก็ตามรูปที่ขึ้นเอาไว้ให้เนี่ย ข้างๆถุงเนี่ยมันจะมีเขียนบอกไว้ด้วยครับว่าเอาไว้ไล่ตัวตุ่นหรือพวกแมลงได้ เพราะส่วนใหญ่แร่ที่อยู่ในถุงนี้เนี่ยจะเป็นพวกกำมะถัน แต่ต้องจุดไฟให้มันเกิดกลิ่นก่อนนะ ถัดมาวังวิญญาณพิภพหรือจิเรเดน เป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางของอดีตนรก และอยู่ใกล้กับเมืองหลวงเก่า เป็นคฤหาสน์สไตล์ตะวันตกที่มีกระจกสีมากมายเรียงรายอยู่บนพื้นที่เป็นลายตารางหมากรุก ตรงลานบ้านจะมีหลุมขนาดใหญ่ที่จะนำไปสู่ขุมนรกมอดไหม้ แล้วว่ากันว่าวังแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นหลังจากที่โลกใต้พิภพได้แยกตัวกับนรก ผู้อยู่อาศัยในวังเนี่ยก็ได้แก่สองพี่น้องโคมิจิ ซาโตริและโคอิชิ โดยซาโตริผู้เป็นพี่สาวนั้นจะเป็นคนคอยควบคุมดูแลตัววัง โดยมีสัตว์เลี้ยงของเธอเป็นผู้ช่วย ต่อมาเนี่ยเราจะไปในหลุมที่อยู่ตรงลานของวังกันครับ ซากนรกมอดไหม้หรือนรกมอดไหม้มันเป็นส่วนหนึ่งของอดีตนรกโดยจะตั้งอยู่ที่ข้างใต้ของอดีตนรกและใช้เป็นที่ลงโทษเหล่าอาชญากร ก่อนเหตุการณ์ในภาค 11 เนื่องด้วยนรกได้ย้ายไปยังที่ตั้งแห่งใหม่ทำให้อดีตนรกมอดไหม้นั้นเริ่มจะเย็นตัวลงและเริ่มที่จะมืดมิด แล้วพอไม่ได้เป็นสถานที่ที่ใช้ลงโทษคนบาปแล้วเนี่ยมันก็เริ่มจะกลายเป็นสถานที่ที่รกร้างไม่ได้ถูกใช้งาน พวกยักษ์เองก็ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนที่แห่งนี้เลยทำให้มันกลายเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นให้กับพวกวิญญาณและก็สัตว์ไป ด้วยเหตุนี้เทพทั้งสองของศาลเจ้าโมริยะที่ต้องการปฏิวัติอุตสาหกรรมของภูเขาโยไค เลยได้เดินทางมาที่วังวิญญาณพิภพเพื่อขอใช้งานพื้นที่นี้ในการสร้างพลังงานแบบใหม่พลังงานสะอาดที่แม้แต่โลกภายนอกก็ยังทำไม่ได้ เอ้ยแต่ได้ข่าวว่ามันทำได้แล้วนี่แต่น่าจะอีกนานกว่าจะใช้งานได้จริงๆไอ้นิวเคลียร์ฟิวชั่นอะไรสักอย่างนึงอะ และนี่ก็เป็นเหตุให้ซากนรกมอดไหม้กลับมาร้อนระอุอีกครั้งและมันก็ร้อนมากๆด้วยครับซึ่งปัจจัยที่ทำให้มันร้อนขนาดนั้นก็เพราะว่ามันมีแมกมาในปริมาณที่เยอะมากๆแล้วก็มีพวกออนเรียวหรือวิญญาณอาฆาตเนี่ยอยู่เยอะด้วย คือพวกวิญญาณอาฆาตเนี่ยจะมีอุณหภูมิในตัวที่ร้อนมากๆครับต่างจากยูเรที่จะตัวเย็นๆและวิญญาณอาฆาตพวกนี้ก็เกิดมาจากศพที่โอดินเป็นคนขโมยมาทิ้งไว้เพื่อคอยเติมความร้อนให้กับพื้นที่แห่งนี้ ในนรกมอดไหม้เนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้เจอกับตัวละคร2คนครับซึ่งก็คือสัตว์เลี้ยงของซาโตริเรโอจิอุซุโฮะแล้วก็คาเอ็มเบียวริน ลึกลงไปจากนรกมอดไหม้ก็จะเป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่คานาโกะและซูวาโกะมาสร้างไว้เพื่อผลิตพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชัน ซึ่งปฏิกิริยานี้จะเกิดจากการรวมตัวของอะตอมจนแตกตัวแล้วก็รวมตัวจากนั้นก็แตกตัววนไปวนมาแบบนี้เรื่อยๆจนกลายเป็นพลังงานที่แทบจะไม่มีวันหมดสิ้น แต่มันก็จำเป็นต้องใช้ความร้อนที่สูงมากๆในการบีบอัดให้อะตอมนั้นรวมตัวกันจนเป็นพลังงานออกมานั่นเลยทำให้คานาโกะเลือกสถานที่ตรงแถบนี้ในการสร้างเป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์พร้อมมอบอิกายาตะให้กับอุซุโฮะหรือโอคูกินเข้าไปเพื่อที่จะให้อุซุโฮะคอยควบคุมปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันในนั้น โดยขาขวาของอุซุโฮะเนี่ยจะใช้ในการรวมตัวส่วนขาซ้ายเนี่ยจะใช้ในการแยกตัวและขาที่3หรือแกนควบคุมที่อยู่ตรงแขนขวาของอุซุโฮะก็จะใช้ควบคุมขาทั้งสองข้าง ส่วนคนที่คอยเติมความร้อนให้กับเตาปฏิกรณ์เนี่ยก็คือโอดินอย่างที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งสถานที่ส่วนนี้เนี่ยมันจะเชื่อมต่อไปยังสถานที่อีกที่ที่อยู่บริเวณใต้ดินของภูเขาโยไค และนั่นก็คือศูนย์น้ำพุร้อนใต้พิภพ มันเป็นโรงงานที่พวกกัปปะเนี่ยสร้างขึ้นตามคำแนะนำของคานาโกะครับ เป็นสถานที่ที่พวกกัปปะและเทพแห่งศาลเจ้าโมริยะใช้ทำการทดลองและวิจัยต่างๆ แล้วมันก็น่าจะมีทางเข้าอยู่ที่ภูเขาโยไคด้วยครับ ไม่งั้นเรมุที่กำลังไปแช่ออนเซ็นในภาค 12.3 เนี่ยคงไม่พลัดตกลงมาหรอก ต้นแบบของศูนย์น้ำพุร้อนใต้พิภพมีที่มาจากศูนย์น้ำพุร้อนทะเลสาบสุวะที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับน้ำพุร้อนของทะเลสาบสุวะ โดยจะเป็นสถานที่ที่คอยต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็จะคอยอำนวยสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวด้วยสปา ทีนี้เนี่ยเราวนกลับไปที่เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์กันดีกว่าครับ พอลึกลงไปจากที่นี่เนี่ยมันยังมีสถานที่หนึ่งอยู่ สถานที่ที่เต็มไปด้วยของเหลวสีดำต้องสาป ใช่ครับ ที่แห่งนี้เนี่ยก็คืออดีตนรกบึงเลือด ตามข้อมูลเท่าที่ผมพยายามหาอ่านมาได้เนี่ยจะบอกว่าที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยคำสาป ผู้คนที่ได้ไปเยือนยังที่แห่งนี้ต่างก็อยากที่จะลบความทรงจำเกี่ยวกับมันออกจากหัว แม้แต่พวกยักษ์เองเนี่ยก็ยังไม่อยากที่จะเหยียบบึงเลือดแห่งนี้เลย แล้วคำสาปที่ว่าเนี่ยคืออะไร อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับว่าไอ้น้ำสีดำๆที่ว่าเนี่ยมันก็คือน้ำมันดิบหรือปิโตรเลียม ซึ่งมันเกิดขึ้นจากพวกสารอินทรีย์จำพวกซากสัตว์ นั่นหมายความว่าของเหลวสีดำนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากความกลัว ความสุข ความเศร้าโศก ความเกลียดชัง และความคับแค้นใจของสรรพชีวิต มันก็เลยก่อเกิดเป็นคำสาปขึ้นมาครับ ว่ากันว่าหากนำมันไปใช้อย่างระมัดระวัง มันก็จะนำความร่ำรวยมั่งคั่งมาให้ แต่ก็ว่ากันว่าผู้ใดที่รับมันไปจะได้พบเจอแต่เรื่องร้ายๆ ภายหลังจากที่โททิสึยูมะเทาเทียโลภมาผู้อยากครอบครองอดีตนรกบึงเลือด ได้พ่ายแพ้ต่อฟรังก์ภายใต้แผนการของโอคินะในภาค 17.5 โอคินะและยูมะที่เปลี่ยนนิสัยไป เนื่องจากได้ดูดกลืนความโลภของพื้นพิภพก็ได้จับมือกันดูแลจัดการอดีตนรกบึงเลือดแห่งนี้ มีช่วงหนึ่งด้วยครับที่อดีตนรกบึงเลือดเนี่ยได้กลายเป็นเหมือนที่ท่องเที่ยวสุดหวาดเสียว เนื่องด้วยสองพี่น้องโยริยางามิเนี่ยต้องการจะหาตังค์ไปชดใช้หนี้ที่ก่อเอาไว้ ก็เลยพยายามเชื้อชวนให้คนเนี่ยไปเที่ยวสถานที่อันตรายแห่งนี้ แต่แผนของทั้งคู่เนี่ยก็ได้ล่มไปครับ เพราะน่าจะโดนเรมุจับได้อีกตามเคย นั่นเลยทำให้อดีตนรกบึงเลือดเนี่ยได้ถูกปิดผนึกไว้ในส่วนลึกของโลกใต้พิภพตามเดิม ซึ่งต้นแบบของนรกบึงเลือดนั้นก็น่าจะมาจากน้ำพุร้อนแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น นั่นก็คือจิโนอิเกะจิกุคุ ก็คือชื่อญี่ปุ่นตัวคันจิเนี่ยมันเขียนแบบเดียวกันกับนรกบึงเลือดในโทโฮเลยครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองเบปปุเกาะคิวชู จังหวัดโออิตะ และที่น้ำพุร้อนเป็นสีส้มๆแดงๆแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าในน้ำมันมีธาตุเหล็กที่เข้มข้นมากๆครับ นอกจากนี้ยังมีอุณหภูมิที่สูงมากๆด้วย แน่นอนว่าลงไปแช่ไม่ได้ชัวร์ๆโอเคคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ หากผิดพลาดตกหล่นตรงจุดไหน ก็ต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ สามารถมาเพิ่มเติมหรือแก้ไขกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกกับคลิปนี้กันนะ ยังไงก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบล็อคท่านSabreวิกิอังกฤษ แล้วก็ทุกท่านที่มารับชมครับ ขอให้โอแมงโกสจงสถิตอยู่กับทุกท่าน บ๊ายบายครับ